สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยนะคะ ปุ้ยอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น กระบะนะคะแคปนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นตัว Smart Cab สองจุดสี่ นะคะ Z Edition เกียร์ออโต้ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์วิ่งเป็นแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก นะคะ หรือนะคะ เบอร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จะใส่เบอร์ติดต่อนะคะ ไว้ให้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการออกรถฟรีดาวน์นะคะ จัดไปได้เลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดยอดเต็มไปได้เลยค่ะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ รถกระบะนะคะ แคปนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก นะคะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ได้เป็นสีขาวรถสภาพเดิมๆรถสวยนะคะ ไม่ช้ำนะคะสำหรับคันนี้ไมล์วิ่งเป็นแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่าใครได้ไปนี่คือคุ้มแน่นอนนะคะ สภาพเครื่องยนต์แน่นๆ ฟิตๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้รถปีใหม่ นะคะ ไมล์วิ่งไปแค่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนสูงสุดนะคะอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ สภาพรถสวยเกียร์ออโต้ค่ะนะคะ ท่านใดที่ต้องการเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาพร้อมกับจอด้านหน้าเลยนะคะ นี่คือไมล์วิ่งอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ เบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเดินด้ายสีขาวนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ แคปเป็นตัว Smart Cab เปิดได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นตัว Z Edition นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด รายละเอียดรถสวยนะคะ ได้ไปนี่คือคุ้มแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ นะคะ ไมล์วิ่งน้อยมากนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมแม็กเลยนะคะ มาพร้อมแม็กโรงงานนะคะ ยางดันลบนะคะ คุ้มๆ สุดคุ้มกันไปเลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ก็สามารถออกรถกับปุ้ยได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับตัว Z Edition เกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัว Smart Cab สองจุดสี่ นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สภาพเครื่องนี่บอกได้เลยว่ามือเดียวป้ายแดงแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ออกรถฟรีดาวน์ ผ่อนสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลรถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้กันให้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ